วักรองไทยแล้วก็วิศวกรลาวผสมไทยลาวผสมกันเด้อก็สร้างเด้อก็้งนี้โอ้สวยงามสวยงามเกี่ยวกับห้องหมอแล้วก็สายวงการโอ้ค่อนข้างง่ายนะทุกคนเนาะเกี่ยวกับง่ายหลายเนาะทางนี้เราขวเนาะทางนี้จะเป็นทางจะเป็นทางออกนะเนาะเต็มเองเลยอันนี้ลูลาเลยเนาะทุกคนมาสุดยอดเลยโมมีชูโฮมนะเออโมมาน่าจะอ่านถึกเนาะตัวนี้เขาอาจจะเป็นเนาะ จำการสังเกตที่โบมาณเบิ้งก็จะเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะมีรถไฟฟ้าบริการเองรถสุบยนหลายสิบยนเพราะว่าเขาบุญรับทักทายสบายดีเด้อพวกแี้พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุยสไตล์ล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะข้าพระเจ้าเจ้าหาพี่น้องมาเบิ้งเนาะโรงพยาบาลแล้วว่าห้งหมอของคนไทยเนาะที่สร้างที่สร้างอยู่ในประเทศลพิพิธภัในสปปลาวเนาะ ว่าของหมอดังกล้าวนี้เพื่อนดังยูใสเนาะอะไรว่าจะยิงใ่ายอลังการซ้ำใดเนาะมาเป็นการบริการอยู่ในภายในภายในโรงพยาบาลน,นะเพื่อนจะมีอย่างเดียเนาะว่าจะเป็น้ารอาหารเป็นรถบริการทางเข้าทางออกมันจะสะ,ะดวกสบายเนาะเขาจะพาพ่อแม่พี่น้องไปส่งอยู่ไหนคลิปนี้เนะาะก็ต้องขอขอบใจเนาะทางซ่องของสามมาเนาะที่ข้าพระเจ้าได้เอาคลิปของเพิ่นมามีแอคชั่นมาแร์แป่งปันความมูเนาะให้เ่อยพี่น้องใน เบิ่งได้ซมทำการน้ำเพื่อเป็นการทัก้าเสียเวลาทุกคนเอาไปสมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะทุกคนเนาะปเรชาวไทยสบายพี่น้องเมื่อสัปดาห์ที่แนพบกับสามารถแชนแนลแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาเบ่งข่าวบรรยาเกลื่อนก็จะพาทุกคนมาห้จ็คหงหมอกกษมแลาดให้หลายขึ้นเนาะคนกเนาะก็คือหงหมอกกษมแสลาดจะเป็นห้องหมอไทยที่มาประจําอยู่แล้วเนาะจะถือว่าเป็นหงหมอไทยลาวนั่นเองเนาะ ส่วนอ่าห้องหมอเกษรราชจะเป็นห้องหมอเอกชนเนาะทุกคนจะถือว่าเป็นห้องหมอที่มาอา่าเป็นสาขาอยู่ที่นครหลวงจันทน์นอตีเขาทายนี่เนาะทุกคนเนาะจะถือว่าตั้งอยู่บ้าน,านดอนทุ<อ>น่มเม<อ>ืนะองศรีสัตรานครหลวงจันท์เนาะ<อ>ที่ตั้งเนาะก็ะถือว่ามือที่เพื่อเพื่อเป็นทางการจะเป็นวันที่19เดือน8ปี2021นเอั่นเองส่วนมือที่เพื่อสร้างตอกเสาเข็มนั้นเริ่มแต่วันที่ เสาห้าพฤษภาปี2018เนาะโดยระยะการก่อสร้างแม่นใส้เวลา3ปีนั่นเองคือจะมีวิศวกรไทยแล้วกับพิศวกรลาวผสมประสานไทยลาวผสมกันเลยก่อสร้างเลยโอ้สวยงามสวยงามก่อนธภหมออยู่ในบ่อลาวกนรจะมีหงมอหลายหลายหงมอเนาะที่จะเป็นใหญ่ๆอยู่ในส่อบลาวแต่ส่วนสำหรับหงหมอกรเตรียมลาดอินเทอร์เน็ตนนลเวทมั้์ก็ถือว่าเป็นอีกหงหมอหนึ่งที่ให้เกี่ยวกับทางเลือก สำหรับการใส่บริการนั่นเองสุดยอดสุดยอดถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะที่มีห้องหมอแบบห้องหมอไทยอย่างประมาณนี้นะทุกคนก็คือแบบถ้าคนไทยอย่างนนาเรามาเฮดเบียกย่ราอย่างนี้ต่ถือว่าถ้าเอยากเข้าห้องหมอแล้วหรืออ,รอย่างประมาณนี้ก็สามารถมาใส้บริการทางห้องหมอไทยอย่างกันนี้ห้องหมอกเกษรราดน,นี่เองก็ได้นะทุกคนเนาะ นี้จะเป็นทางเข้ามาเนาะคือถ้าขี่รถเข้ามาเนาะถ้าขี่ไปซื้อมันจะโมเมนทางเข้าทุกคนจะเป็นทางออกมาแต่พุ้นมาเนาะเมื่อกี้เขาก็เกือบหลงแล้วเนาะทีไปเข้าไปเนาะถือว่าโมเมนทางเข้าเนาะทางนี้เนาะทางเข้ามาแล้วต้องผ่านทางด้านหน้าของห้องหมอเนี่ยนะทุกคนเนี่ยต้องได้ขี่ทางนี้ไปเนาะเดี๋ยววิาวกรทุนเลียผมาจะอธิบายสวยงามเพราะว่าเขาคิดว่าทางเข้าแหลวมันจะเข้าไปทางนี้แหละที่ออกทางพุ่นเลยเนาะออกทางบนสุดทีนะ แต่ที่จริงมันวัแม่เนาะมันเข้ามาแล้วก็มันต้องมาผ่าน,นทางด้านหน้าของหมออ่าต้องผ่านทางด้านหน้าของหมอแบบนี้นะทุกคนแต่ทางด้านข้างนี่เองทางนี้ก็จะเป็นดีเจมากนะทุกคนเนาะอยู่ข้างข้างโอ้จะม,ม,ม,มีดีม, <Land. S 1> มีดีเจมากมันมีเครื่องอย่างต่างๆอยู่ทางด้านนั้นกันติดในติดในห้องหมอเลยทุกคนสะดวกสบายเนาะด้านขอร์บริการเนาะทางด้านในเนาะทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นทางขอร์บริการแล้วกัน จะมีรถฮับซ่งเนาะเป็นรถไฟฟ้านะเนาะเป็นรถไฟฟ้าสรวนที่จะเป็นยามค่ำคืนเนาะห้องหมอกจะเสียบไหลเ์็นเนนั่นแนลเรียงจันนั่นเองถือว่าเป็นห้องหมอหนึ่งเด้ทสุกคนเนาะถือว่าเป็นลายลายห้องหมออยู่ในราวแต่นี้ก็จะเป็นห้องหมอหนึ่งที่ให้ทางเลือกให้แกการไช้บริการของเตล<น>่าผลนะนะสามารถมีชิปเลือกไช้ห้องหมอที่ตัวเองอยากไปเนาะอ่าแล้วก็อิงตามงบที่เราจะ ไส้นั่นเองเนาะมาฮอดที่นี้เราทุกคนเนาะถ้าเลี้ยวเบื้อง้ส้มือก็จะเป็นทางออกเนาะแต่ถ้าทีเข้าไปทางด้านในก็จะเป็นเลี้ยวเบื้องขวามือเนาะอันนี้ก็จะเป็นหยามเพื่อนเนาะที่เบื้องตามนี้เลยทุกคนก็คือแบบอาจจะมีคนเจาเนาเนี่ยเพิ่นกำลังิออกมาเนาะแต่สอันนี้จะเป็นมีอยบรริกาเป็นทางเข้าไปจอดยู่ทางด้านในอีกทีนึง ส่วนเขาจะมาถ่ายเอาภาพบรรยากาศแถวรอบๆข้างแต่เขาจะโบได้เข้าไปทางด้านในเนาะเพราะว่าเขาบบมักแบบโมเมนบ์บมากดอกเขาจะบบเข้าไปอย่างประมาณนี้นะแต่ว่าห้องหมออย่างเขาจะบบได้เป็นอย่างนะแต่เขาก็จะเอาภาพบรรยากาศภายนอกนี้มาให้ทุกคนได้เบิ้งน้ากันว่าเป็นทางใดแล้วก็เส้นทางเข้ามามันเป็นเท่าไหร่เนาะหรือว่าเป็นห้องหมอที่ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยยู่ที่อส เรากลงวิจันนี่เนาะถือว่าแต่เราแต่พมา่าอาจจะงงในเส้นทางที่เพื่อนเข้ามาเนาะแต่ก็จะเป็นแบบว่าเออเพื่อนน่าจะเป็นออกมาพุ่นหละต้องได้มาฮับคนลงหมออย่างนั้นนะมันอาจจะแบบมีความการส่วนทางทางนั้นเนาะ,ะถ้าเข้าไปซื้อเลยก็ถือว่าก็น่าจะเป็นแนวนั้นเนาะแต่แต่ยังไงก็ถือว่าตามเมื่อกี้พมา่าอธิบายมาเลยเนาะถือว่าต้องได้เข้ามาแล้วกะ ต้องได้มาพาดหน้าห้องหมอแล้วก็จึงมาแย้ว่าทางสีออกบ่าทางสิเข้าอย่างเงเนาะก็ถือว่าทางนี้จะเป็นทางเข้าเนาะทางนี้ก็จะเป็นพระแนกซุกเสือน,นะทุกคนพ้แนกซุกเสือนทางนาแนกพ้แนกซุกเสือนเนาะเดี๋ยวเมื่อเงเอาซีเข้าไปแล้วเราจะไปท่ายทางด้านหลังล้วจะมีบอนนลจอดรถเป็นแนวใดให้ทุกคนได้เบิง่งภาาบรรยากาศตอนค่ําคืนหงหมอกกเกษมราดแห่งนี้ว่าเป็นแนวใดนั่นเองนี่เลยนะทุกคนก็คือวแบบ่าทางนั้นถ้าขี่มาจะบุได้เนาะ เดี๋ยวต้องขี่เข้ามาทางพุ้นเราก็จึงมาทางที่เข้ามานี้แต่จึงมาทางนี้เข้าไปข่วงๆเนาะสับส่วนเนาะหน้าทางหน้าตึ่ของโรงพยาบาลนี่คงงทุกคนจะสังเกตคนเนาะเวลาเข้ามาก็ต้องต้องเบปคาฟอย่างเนาะเมื่อกี้่มอาจก็ลืมลงได้เข้ามาทางพุ้นเนาะจะคิดว่าสิเขาซื้อห้วกเลี้ยวมาทางนี้จะเป็นทางออกเนาะแต่มันเข้ามาแล้วต้องตัด ตัดมาผ่านทางหน้าทางหน้าของหมอเนาะแล้วค่อยมาแยกเอ,เอ๊ว่าเขาจะไปทางออกวะเช็กเอาทางเข้าเนาะแต่ตอีนี้เขาจะเข้ามาทางด้านในเนาะทางด้านในแผนกซุกเสือน,นั่นเองเนาะก็จะเป็นบ่อนที่ผลเจ็บอย่างกระทันหันอย่างประมาณนี้แล้ว่าคือว่ามาแจ้งยูทางนี้ได้ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็น บอลจอดรถใหญ่นะทุกคนเนาะเาสังเกตเบอร์ค้างมันจะกวงแน่เนาะบอลจอดลดง่ายบอลจอดรถรถจักบอลจอดลดเนาะแต่ต้องเบิ่งตามป้ายสีเขียวเนาะป้ายสีเขียวแล้วก็มีลูกศรสีขาวเนาะจะถือว่าสามารถเลี้ยวเข้าไปจอดรถสามารถไปจอดได้นะนงเลยเนาะมีตัวมุงมีราคาเนาะถือว่าเป็นบอลจอดรถกะสะดวกเนาะทุกคนเนาะสะดวกสบายเลยนะมีการมุงหลรงคาที่หนาแน่นเนาะถือว่าเป็นได้เรื่องเลยแหละเนาะ รือว่าเฮ็ดบอลห้มให้แกลดเหาบนตากแดดเป็นอย่างประมาณนี้นะทํามาไซบริการหงหมอแห่งนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นรถที่เพิ่นน่าจะขนเครื่องอย่างวัสดุอย่างต่างๆเนาะที่มาเฮ็ดเกี่ยวก้บหงหมอหรือว่าไซบริการแางนี้โอ้ค่อนข้างใหญ่นะทุกคนเนาะส่วนทางนี้ตะโกนเนาะทางนี้จะเป็นทางจะเป็่นทางออกนะเนาะแต่เหาสมรสามารถเลี้ยวเข้าเบื้องขวามือได้นะทุกคนมีลูกศรเนาะเขาจะเบิงตามป้ายเลยทุกคนเ้อถ้าเข้ามาหงหมแห่งนี้เนาะอ่า แลวก็ทางด้านซีออกไปนี time, ้ก็ถือว่าตามการสังเกตเมื่อกี้ประมาณมาถือว่ามีห้านอาหารอยู่ทางด้านในเนาะเขาจะบอกว่าเป็นอาหารห้านอาหารอย่างถือว่าน่าจะเป็นห้านอาหารคนลาวหรือว่าอาจจะเป็นต่างประเทศแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพิ่งคือเป็นหนังสือต่างประเทศนะทุกคนแบบซื่อแบบเสียงออย่างออกมามีห้านอาหารเนาะมีางข้างตึกจะมีนห้างอาหารนี่หอเนาะหอพระอย่างห้างนี้ถ้าทูนาะอ่าทางนี้เนาะ ะเป็นโซน่านะเออเป็นท้านอาหารแล้วเป็นท้านอาหารแหละวอนกินดื่มเป็อย่างประมาณนี้แล้วก็ยุคข้างโหมอนั่นเองเลยอันนี้โม่หล่าเลยนะทุกคนเาสุดดยอโมมีชูโฮมนะเออโม่บาน่าจะอ่านถึกเนาะโมมีชูโฮมือว่ามีการตกแต่งอยู่ทางด้านในก็สะอาดงามตาพอสมควรเนาะอันนี้คือเป็นหอพระเอ่อที่ของกระเกษมรานแห่งนี้นะทุกคนส่วนด้านในตัวนี้ ตึกตัวนี้ก็ถือว่ามีบอนกินดืม่มต่างๆนอกจากทางข้าง,าง,าง,างตัวนี้ก็เืีว่าเป็นบอนที่เพิ่นกําลังปรับรุ้งหรือว่ากําลังสร้างยังบ่ทันสําเร็จเทือนะ่อเนาอเือว่าเพิ่นจากการสังเกตจะเป็นตั้งอยู่เป็นโครงห้างอย่างนี้ยังมีผ้า,าอ้อมอยู่นะเนาะนี่ก็จะเป็นทางออกมานะทุกคน<ง>ทางนี้จะ็่งใหญ่เนาะเราจะต้องเบิ้งยู่ทางไกลเข้าไปบงจิบุยิ่งใหญ่ไปเลยทุกคนที่เาเข้ามาเข้ามาเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะออกไป ทางออกให้ทุกคนได้เบื้องเนาะต้องอ้อมหองหมอมานะแล้วค่อยมาออกทางนี้นะทุกคนเนี่ยสังเกตบางดีเนี่ยเลี้ยวเบื้องเลี้ยวเบื้องซ้ายมือเนาะแล้วก็จะออกไปเลยนะทุกคนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะถือว่าหงหมอนี่็เส้นทางก็อาจจะซับสนแต่น้อยนึงแต่ถ้าเบิ้งถ้าเอาหู้แล้วก็นะจะบูซับสนนะทุกคนเนาะหรือว่าอาจจะเป็นเส้สนทางที่เพิ่น เลี้ยวเข้ามาละครับคนเก็บยู่ทางหน้าคอเตอร์อย่างนี้จะได้ไปทางทางหน้าต่ออย่างบุให้รีเทิร์นกลับมาลวมันจะเกิดอุบัติเหตุนเนาะจะ,ะถือว่ามันใกล้แคมทางเด้ทางคนจอรนดรถอนี่ยต้องได้ไปจอดอยู่ทางหลังนั่นเองส่วนทางนี้จะเป็นทางหน้าคอ,อเตอร์เนาะทางหน้าคอเตอร์ก็ถือว่า,วาทางด้านในกะะ็ตาเนะะาะอางามตาถือว่าเป็นคั้วงพอสมควรนะคน ทางด้านในเนาะงวงสวยงามสะอาดดีเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเราจะทางด้านนี้เรามีธนาคารนี่ก็ทุกคนก็จะมีมีธนาคารอยู่ในนี้โมเมนต์มีธนาคารเนาะคือว่ามีมีตู้เอทีเอ็มธนาคารกันค้าอะไรกันธนาคารพงศวรรค์นั่นเองอยู่ทางด้านในสังเกตเห็นเนาะสองธนาคารนะครับมีธนาคารอาหารอยู่ทางข้างนั้นถือว่ามีรถประจำพงหมอกเกษมลาบที่ประจำยูลาวหรือว่ายูนครหลวงจันทแห่งนี้ก็ถือว่าไซส์รถแบบนี้นะทุกคนที่เพิ่นฮับคน คนเก็บออกมาเนาะแต่ว่าเพื่อนหับส่งนะพุทเที่ยวแกเห็นเนาะเดี๋ยวเอาลืมท่ายให้ทุกคนถือว่าเขาบม่ได้ท่ายให้ทุกคนได้เบิกเงินนะเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวนี้เขาอ,อาจจะเป็นเนาะจำการสังเกตที่บอมาร์เบิงก็จะเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะรโอเคเออไานะที่บุ๊กไซฟ้ารถไฟฟ้าบริการเองรถสุขจอรหลายสิบเพราะว่าเขาบุเห็นควันรถเด้เจ๊น้องคนเนาะมาห่ออะไรนี้บอมาร์จะหาทุกคนไปเลาะเบิง แต่ละเส้นทางเข้าใน,ในหนองหมอเนาะว่าเป็นยังไงเนาะแถวห้องหมอข้า,างๆห้องหมอนั้นว่ามีอย่างใดเนาะถือว่าประมาณจะได้พาทุกคนมาเลาะเบิ้งเมดแล้วนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณจะได้ามาลาทุกคนติก่อนเนาะฝากทุกคนถ้าม,มักคลิปวิดีโอนี้จะสามารถกดไลค์กดแชร์กดงซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ประมาณที่คลิปต่อไปเด้ยเอยสำหรับคลิปนี้ประมาณจะได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย โอเคทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้ชมวิดีโอจบไปแล้วเป็นอย่างไรเนาะได้หูได้เห็นแล้วก็เกี่ยวกับโรงพยาบาลเนาะะเกษมราษฎร์เนาะอินเตอร์เนชะั่นแนลเนาะโอ้เสิ่งตังอยู่บ้านดอนเออเสิ่งตังอยู่ดอนนคุมเนาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันดนั่นแหละก็สำเร็จไปได้หลายเดือนเติบโตทุกคนแต่เราก,ก็มาแช่มาแช่แบ่งปันให้ย้อนหลังเนาะเป็นความดีเป็นความภาคภูมิใจเนาะของคนลาวเนาะข้าพเจ้าเป็นคนลาว คนนึงก็ดีใจเนาะที่เห็นโรงพยาบาลไทยแล้วว่าหรงหมอไทยที่มาตั้งอยู่ในประเทศลาวก็เฮ็ดให้เพิ่มความสะดวกสบายในแก่ประชาชนลาวเนาะที่เข้าไปในหรงหมอเรื่องการเจ็บป่วยเพื่อปิ้นป่วนเนาะกะสะดวกสบายขึ้นติมหลายเนาะขอขอบใจเด้อทางฟังไทยเนาะที่เพื่อนได้มาสร้างหรงพยาบาลหรือว่าหรงหมออยู่ในฟังลาวให้ผู้แม่ประชาชนลาวได้ไปใช้บริการเนาะถือว่าเป็น สองทางนึงสะดวกสบายในการไปห้งหมอเนาะกะคลิปนี้ก็จะมียังหลายทุกคนต้องขอขอบใจเดอ้อพี่น้องที่เข้ามาครับสมจนจบคลิปเนาะถ้าใครเข้ามาสมคลิปนี้และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าดเดอ้อบ๊ายบายสบายดี